ข้อมูล Kazuha skill หมู่ดาว จุดเด่น การจัดทีม อาวุธ แล้วก็ artifact ใส่อะไรดีนะ ตัวละครสายชำนาญธาตุที่โดดเด่นที่สุดในเกม โดดเด่นยังไง มาดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มากับคลิป preview หรือว่าข้อมูลตัวละคร Kazuha นั่นเองครับสำหรับตัวละครนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวละครแรกเลยนะครับ ที่มาจากเมืองอินาซุมะ หรือว่าเมืองประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ Kazuha เนี่ยเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นไม่เหมือนตัวละครอื่นที่เคยมีมาเลยครับ ตัวละครนี้จะน่าเล่นขนาดไหนกัน ไม่รอช้ากันดีกว่าครับ ไปดูกัน เลย
Getting the vision to glow again.
Your opponent is new to the Clash, but he has quickly become the dark horse of the tournament.
The vision is missing.
The sounds of nature turn into a clamor of noise during stormy weather. The winds are coming.
สำหรับ Kazuha นะครับเป็นตัวละครดาบ 5 ดาวธาตุลมนะครับ Kazuha เป็นซามูไรพเนจรมาจากอินาซุมะนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาได้มีเรื่องมาพัวพันเกี่ยวกับกองเรือของเมืองหลีเย่ครับ Kazuha เนี่ยนิสัยเขาจะค่อนข้างนิ่งๆนะครับแต่ภายในใจของเขาเนี่ยได้เก็บภาระอันหนักอึ้งมาจากอดีต ซึ่งภาระเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเมืองอินาซุมะด้วยนะครับเดี๋ยวเรารอไปติดตามกันว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับมาดูกันที่ stat progression ของ Kazuha กันดีกว่าครับสำหรับตัวละครนี้นะครับพลังชีวิตโจมตีแล้วก็ป้องกันเนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้สูงโดด แต่ว่าก็ถือว่าไม่ต่ำเลยครับ แต่อีกหนึ่งค่าที่สำคัญมากๆเลย เวลาเราเลื่อนขั้นตัวละครเนี่ยเราจะได้ค่าชำนาญธาตุมาครับ หรือว่า Elemental Mastery นะ สูงสุดถึง 115.2 เลยทีเดียวครับ ซึ่งเจ้าค่านี้แหละก็จะเป็นตัวบ่งบอกนิดนึงครับว่าตัวละครนี้จะเน้นไปที่การ combo ธาตุนะครับสำหรับไอเทมที่เอามาเลื่อนขั้นเจ้า Kazuha เนาะก็จะเป็นเจ้าซามูไรที่ตอนนี้อยู่ที่เกาะอาจิเพลาโกนะครับเจ้าดอกไม้ที่เอาไว้เลื่อนขั้นก็อยู่ที่เกาะนี้เหมือนกันนะ ก็สามารถไปหารอได้เลยครับ มาต่อกันที่ skill ของ Kazuha กันเลยครับ การโจมตีปกติกายู Blade Work สำหรับการโจมตีปกติเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษเนาะก็จะเป็นการฟันต่อเนื่อง 5 ครั้งครับสำหรับการชาร์จโจมตีก็จะเป็นการฟันเป็นกากบาทออกไปด้านหน้า และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญครับก็คือการพุ่งลงโจมตีครับซึ่งการพุ่งลงโจมตีเนี่ยจะมา combo กับ skill ธาตุได้ด้วยครับเราก็เลยไปต่อกันที่ skill ธาตุเลยครับชิฮายะบุรุสำหรับเจ้า skill ธาตุเนี่ยจะมีวิธีการใช้ 2 แบบนะครับ แบบแรกเลยคือการกดใช้ปกติครับ กดใช้ปุ๊บ Kazuha จะกระโดดขึ้นไปในอากาศทันทีเลยครับ ซึ่งจะต่อ combo ไปที่การพุ่งลงโจมตีได้นะ และอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการกด skill ธาตุค้างนั่นเอง Kazuha เนี่ยจะรวบรวมพลังก่อนที่จะกระโดดขึ้นไปครับ โดยจะทำ damage เนี่ยรุนแรงแล้วก็ขว้างขึ้นนะสำหรับการกดค้างครับพอกระโดดขึ้นไปกลางอากาศปุ๊บพอเราทำการพุ่งลงโจมตีจะเกิดเป็น damage ธาตุลมนะครับหลังจากที่ทำ damage ธาตุลมเนี่ยจะมีการรวบ monster เข้าสู่ศูนย์กลางด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครธาตุลมที่สามารถรวบ monster ได้ครับ cooldown ของ skill ธาตุแบบกดใช้จะอยู่ที่ 6 วินาที แล้วก็แบบกดค้างจะอยู่ที่ 9 วินาทีครับผม ถัดมาครับ skill ulti Kazuha Slash สำหรับ skill ulti เนี่ย Kazuha จะทำการตวัดดาบอย่างรุนแรงเพื่อทำ damage ครับ จากนั้นเนี่ยจะสร้างพื้นที่พายุ Autumn Whirlwind หรือเจ้าพายุแห่งฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยทิ้งเอาไว้ครับ โดยเจ้าพายุนี้เนี่ยจะสร้างเป็นพื้นที่ทำ damage ต่อเนื่อง 8 วินาที และสามารถผสมธาตุเข้าไปได้เพื่อทำ damage เพิ่มเติมครับ cooldown ของ skill ulti จะอยู่ที่ 15 วินาที แล้วก็ใช้พลังงาน
落叶飘零。
60 หน่วยครับ มาต่อกันที่พรสวรรค์ติดตัวของ Kazuha กันบ้างดีกว่าครับ พรสวรรค์แรก Cloud Strider จะช่วยลด stamina ในการวิ่งของตัวละครเราให้กับทุกตัวในปาร์ตี้เลยนะครับ โดยเอฟเฟกต์นี้จะไม่ซ้อนทับกับเอฟเฟกต์เดียวกันของตัวละครอื่นนะ ถัดมาครับโซมอง Swordsmanship หากเราใช้ skill ธาตุเราก็ผสมธาตุเข้าไปใน skill ธาตุเนี่ย การพุ่งลงโจมตีเนี่ยจะมี damage เพิ่มเติมครับ โดยจะแรง 200% ของค่า Attack ของเรา และ damage ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นธาตุเดียวกับธาตุที่เราทำการผสมครับ พรสวรรค์ติดตัวสุดท้าย Poetics of Fuubutsu เมื่อเราทำการ combo กระจายนะครับ Kazuha จะสามารถส่งต่อโบนัสความเสียหายธาตุนะครับที่เราผสมจากการกระจายเนี่ยทุกๆ 1 ค่าชำนาญธาตุจะได้ 0.04% ครับเป็นระยะเวลา 8 วินาที โดยโบนัสธาตุแต่ละธาตุเนี่ยก็สามารถใช้พร้อมกันได้ถ้าเราผสมหลายธาตุลองคิดแบบเลขกลมๆนะครับสมมุติว่าเราทำค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ 1,000 ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเล่น Kazuha สายชำนาญธาตุเนี่ย 1,000 น่าจะพอทำได้ครับก็จะเท่ากับ 40% ครับแปลว่า Kazuha เนี่ยสามารถเร่ง damage ธาตุให้กับตัวละครอื่นได้ถึง 40% ด้วยกันเลยครับ มาต่อกันที่หัวข้อถัดมาเลยครับ ก็คือจุดเด่นแล้วก็ตำแหน่งในทีมของ Kazuha ครับสำหรับจุดเด่นของ Kazuha นะครับอันดับแรกเลยจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือเป็นตัวละครที่มีค่าชำนาญธาตุที่สูงมากครับ นอกจากนี้ตัวละครนี้นะครับยังสามารถกระโดดที่สูงกว่าปกติได้ ซึ่งจุดนี้จะมาช่วยให้เราหลบ skill บางอย่าง หรือว่าช่วยให้เราเนี่ยเก็บของอะไรที่อยู่สูงได้ง่ายขึ้นครับ หลังจากกระโดดไปแล้วนะครับ ตัวละครนี้ก็ยังสามารถพุ่งลงโจมตีที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เพราะหลังจากพุ่งลงโจมตีลงมาปุ๊บจะทำ damage ธาตุลม แล้วก็สามารถรวบ monster ได้ครับสำหรับ cooldown ของ skill การกระโดดแล้วก็รวบเนี่ยก็ถือว่าเร็วนะ 6 วิกับ 9 วินาที ผมถือว่าเร็วมากนะครับจุดเด่นถัดมาครับ Kazuha เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นเป็นสายชำนาญธาตุเราสามารถเล่นเป็นสาย damage ธาตุลมได้เช่นกันครับซึ่งจากเปอร์เซ็นต์ของ damage ธาตุลมของ Kazuha แล้วก็เรียกว่าแรงไม่แพ้ตัวละครอื่นเลย นอกจากนี้นะครับแอบบอกเลยว่าในหมู่ดาวที่ 6 ของ Kazuha เนี่ยจะเปลี่ยน Kazuha เป็นเหมือนอีกหนึ่งตัวละครไปเลยครับที่จะเน้น damage ธาตุลมอย่างรุนแรงเลยครับและจุดเด่นที่จุดเด่นมากๆมากๆเน้นดอกจัน10 ตัวเลยครับก็คือ Kazuha เนี่ยเป็นตัวที่ทำ combo กระจายได้อย่างรุนแรงครับซึ่ง combo กระจายเนี่ยจะมาช่วยทำให้เราเก็บกลุ่ม monster ที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยได้ดีครับนอกจากนี้หลังจากที่ Kazuha ทำการ combo กระจายแล้วเนาะก็จะมีการเพิ่ม damage ธาตุให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย ผมขอแทรกการอธิบาย combo กระจายให้เพื่อนๆนิดนึงนะครับ ผมยกตัวอย่างน้องซูโคสของผมเนี่ยซึ่งเป็นสายชำนาญธาตุเหมือนกัน ตอนนี้น้องซูโคสผมมีค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ 901 นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการกระจายเนี่ยความแรงของเขาจะมาจากเลเวลตัวละครเป็นหลักนะครับ ยิ่งเลเวลสูงเจ้า combo กระจายเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ พวก artifact ที่เป็นธาตุลมหรือว่า artifact พลังโจมตีความแรงคีอันนี้ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ โดย combo การกระจายเนี่ยจะอ่อนแอพอสมควรครับกับกรณีที่เราเจอ monster ตัวเดียวๆนะ เราจะต้องทำการติดธาตุให้กับ monster ก่อนแล้วเราก็ทำการกระจายไป ซึ่งพอเป็นตัวเดียวปุ๊บมันไม่รู้จะกระจายไปให้ใครครับ damage มันก็จะขึ้นแค่ครั้งเดียว แล้วก็ขอแอบบอกอีกนิดนึงครับ ที่เป็นข้อเสียของ combo กระจาย เวลาเราเจอ monster ที่เป็นธาตุนั้นเลยเนี่ย เราจะทำ damage ไม่ได้นะครับ เพราะ damage ของการกระจายเนี่ยจะออกมาเป็นธาตุนั้นครับ อย่างเช่นผมเอามาตีเจ้า slime ที่เป็นธาตุน้ำแข็งเนาะสังเกตว่ามันจะขึ้นแต่ damage ธาตุลมนะ ส่วน damage ที่เป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ กลับกันครับ combo การกระจายเนี่ยจะเหมาะสมสุดๆไปเลยกับกรณีที่มี monster มากกว่า 1 ตัวครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีครับ อย่างเช่นมอนกลุ่มนี้เนี่ยมี 3 ตัวนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตตัวเลข 4,884 นะครับ สังเกตว่าตัวเลขเนี่ยมันขึ้นถี่มากเลย ยิ่ง monster เยอะมันก็จะมีโอกาสกระจายแล้วก็ถี่ขึ้นนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับ ผมลองเอามาลงเจ้าดันนี้นะ ซึ่งมันมี monster เยอะพอสมควรเลยครับ ผมทำการรวบ monster แล้วก็ combo กระจายลงไปรัวๆเลยครับ ลองดู damage ที่ขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีของเจ้า combo กระจายนะครับ อีกหนึ่งข้อดีของเจ้า combo กระจายนะครับ ก็คือเวลาเราไปเจอ monster ที่มีหลาย ๆ ธาตุเนี่ย มันจะมีการผสมธาตุอัตโนมัติไปเลยครับ แล้วยิ่งกรณี monster มีเกราะแล้วมีหลาย ๆ ธาตุนะครับ กรณีนั้นเนี่ย combo กระจายยิ้มหวานเลยครับ ล้างเกราะได้อย่างรวดเร็วเลย แต่ถ้ามาเกราะเดียวๆเดียวเนี่ยก็ลำบากนิดนึงนะครับ โอเคครับ กลับมาที่ Kazuha กันดีกว่า มาดูกันที่ตำแหน่งในทีมของ Kazuha กันบ้างสำหรับ Kazuha เนี่ยด้วยความที่เป็นตัวละครธาตุลม แล้วเพื่อนๆเนี่ยได้เห็น skill กันไปแล้ว ตำแหน่งของ Kazuha เนี่ยก็จะเหมาะกับการเป็น damage รองแล้วก็ support นะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถสลับ Kazuha มาเปิด skill รวบมอน แล้วก็เปิด skill fill ของ ulti แล้วสลับออกได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ผมขอเขียนเป็นตัวเล็กๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่น Kazuha เป็น damage หลักก็เรียกว่าเล่นได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดไปถึงหมู่ดาวที่ 6 ได้เจ้า damage หลักเนี่ยก็จะเหมาะสมมากๆครับ การจัดทีมของ Kazuha นะครับแน่นอนเลยว่าจะเป็นตัวละครธาตุลมก็จะต้องมีการกระจาย การกระจายเนี่ยจะเกิดจาก 4 ธาตุหลักนะครับ อย่างธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟฟ้าครับ ควรมีธาตุใดธาตุหนึ่งอยู่ในทีมเสมอนะครับ หรือสัก 2 ธาตุเพื่อมาทำ combo กันก็ได้นะ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 3 ครับสำหรับหมู่ดาว หัวข้อนี้นี่ต้องจับตาดูดีๆเลย เพราะว่ามันจะเป็นตัวตัดสินครับว่าเราจะเปิด Kazuha กี่หมู่ดาวดี จะได้เก็บเพชรแล้วก็เตรียมตังค์กันถูกเนาะมาที่หมู่ดาวที่ 1 นะครับ Scarlet Hills จะลด cooldown ของ skill ธาตุลงไป 10%แล้วก็เมื่อเราใช้ skill ulti เนี่ยจะ reset cooldown ของ skill ธาตุทันทีครับหมู่ดาวที่ 1 ก็จะมาลด cooldown ของ skill ธาตุเนาะซึ่งปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 6 วินาทีแล้วก็ 9 วินาทีครับมันก็จะลดไปเกือบๆ1วินาทีเนาะหมู่ดาวที่ 2 ครับ ยามาราชิ Tailwind ภายในพื้นที่ของ skill ulti เนี่ยจะเพิ่มชำนาญธาตุ 200 หน่วยให้กับ Kazuha แล้วก็ตัวละครที่อยู่ใน field ด้วยนะครับสำหรับหมู่ดาวนี้นะครับ 200 หน่วยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับค่าชำนาญธาตุการ combo ต่างๆเนี่ยก็จะรุนแรงขึ้นพอสมควรเลยครับหมู่ดาวที่ 3 ครับเมเปิลโมโนกาตาริสำหรับหมู่ดาวนี้จะเพิ่มเลเวลของ skill ธาตุมา 3 ขั้นทันที แล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไปเป็นที่ 15 ครับผม มาต่อกันที่หมู่ดาวที่ 4 นะครับโอโซระเกนโปสำหรับหมู่ดาวนี้หาก Kazuha เนี่ยมีพลังงานต่ำกว่า 45 หน่วย และใช้ skill ธาตุจะมีการฟื้นฟูพลังงานทันทีครับ โดยกดใช้จะเพิ่ม 3 หน่วย แล้วก็กดค้างจะเพิ่ม 4 หน่วยครับ นอกจากนี้เมื่อ Kazuha เนี่ยทำการล่อนกลางอากาศครับ จะฟื้นฟูพลังงาน 2 หน่วยทุกๆ วินาทีครับ เจ้าหมู่ดาวนี้เนี่ยก็จะทำให้เราใช้ skill ulti ได้อย่างถี่ๆนะครับ หมู่ดาวที่ 5 Wisdom of Bansei สำหรับหมู่ดาวนี้จะเพิ่มเลเวล skill ของ ulti ขึ้นมา 3 ขั้นทันที แล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไปเป็นที่ 15 ครับ และก็มาถึงหมู่ดาวสุดท้าย Crimson โมมิจิสำหรับหมู่ดาวนี้หลังจากที่เราใช้ skill ธาตุหรือว่า skill ulti เรียกว่า skill ใดๆก็ตามนะครับ จะมีการย้อมอาวุธของเราให้เป็นธาตุลมนะครับ เป็นระยะเวลา 5 วินาทีครับ ก็เรียกว่าสามารถทำ combo ต่อธาตุลมกันได้เรื่อยๆเลยครับ ยังไม่หมดครับ ทุกๆ ค่า 1 ชำนาญธาตุของเราเนี่ยจะมาเพิ่ม 0.2 ให้กับการโจมตีปกติ ชาร์จโจมตีแล้วก็พุ่งลงโจมตีครับ เจ้าหมู่ดาวที่ 6 เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันเพิ่มมาเยอะมากๆนะ 0.2% สมมุติว่าเรามีค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ 1,000 นะครับ เราสามารถเพิ่มเจ้า damage โดยรวมเนี่ยมาถึง 200%เลยทีเดียว โอ้ อันนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ จะทำให้ Kazuha เนี่ยกลายมาเป็นตัวละคร damage ธาตุลมแบบจ๋าๆได้เลยนะครับ เหมือนเปลี่ยนไปเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยครับ ทีนี้เพื่อนๆเนี่ยเห็นหมู่ดาวทั้ง 6 หมู่ดาวกันไปเรียบร้อยแล้ว ผมลองเอาหมู่ดาวมากองรวมกัน แล้วเรามาตอบคำถามร่วมกันครับว่าเราจะเปิด Kazuha กี่หมู่ดาวดี กรณีที่เราไม่ได้เปิด Kazuha เลย เปิดมาได้ตัวเดียวเท่านั้นแบบศูนย์หมู่ดาวเลยเนี่ย ผมว่า Kazuha ก็เป็นตัวละครที่น่าเล่นนะครับ มีความโดดเด่นไม่เหมือนตัวละครอื่น แถมสามารถรวบ monster ได้อย่างถี่ๆด้วย โดยรวมแล้วเราอาจจะมาเน้นที่การทำ combo แล้วก็รวบ monster รวมไปถึงส่งโบนัสความเสียหายธาตุเนี่ยให้กับตัวละครอื่น แค่นั้นเพียงพอแล้วครับสำหรับ Kazuha ทีนี้เรามาดูหมู่ดาวที่ 1 กันบ้าง หมู่ดาวที่ 1 จะมาช่วยลด cooldown ของ skill ธาตุลงไป 10%เนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ reset cooldown ของ skill ธาตุเมื่อใช้ skill ulti อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรครับ ทีนี้มาดูหมู่ดาวที่ 2 บ้างจะมาเพิ่มชำนาญธาตุ 200 หน่วยให้กับตัวละครอื่น แล้วก็ Kazuha เอง อันนี้ผมมองว่า น่าสนใจมากๆครับ เราอาจจะไปเพิ่มให้กับตัวละครอื่นที่ทำ combo แรงๆเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ damage มันแรงขึ้นไปอีกครับสำหรับเจ้าหมู่ดาวนี้ มาต่อที่หมู่ดาวที่ 4 ครับ หมู่ดาวที่ 4 เนี่ยจะเกี่ยวกับ recharge พลังงานเนาะด้วยความเป็นตัวละครธาตุลม skill ธาตุก็ cooldown เร็วด้วย ก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นมากครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับหมู่ดาวที่ 6 ผมบอกเลยว่าหมู่ดาวนี้เนี่ยถ้าผมมีตังค์อ่ะผมเปิดแน่นอน แต่ว่าโอ้หันกลับมามองที่กระเป๋าตังค์ตัวเองแล้ว ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 หมู่ดาวครับ ขอให้น้องมาง่ายๆเถอะ แล้วจะเปิดหลายๆ หมู่ดาวมาให้ทุกคนดูเลย เพื่อนๆล่ะครับ เอากี่หมู่ดาวดี และอีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญเลยครับ ก็คืออาวุธแล้วก็ artifact ของ Kazuha ครับสำหรับอาวุธแล้วก็ artifact ของ Kazuha เนี่ยผมขอแยกออกมาเป็น 2 สายนะครับ สายแรกจะเป็นสายชำนาญธาตุครับ ซึ่งผมจะเชียร์ให้ทุกคนเล่นสายนี้กันมากกว่านะ ถ้าเราไม่ได้เปิดถึงหมู่ดาวที่ 6 นะและก็อีกหนึ่งสายนะครับก็คือสาย damage ธาตุลมนะ สายนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับ มาเริ่มกันที่อาวุธของสายชำนาญธาตุเลยครับ อาวุธชิ้นแรกที่เหมาะสมสุดๆเลยก็คืออาวุธชิ้นใหม่ที่กำลังจะเข้ามาครับกับ Freedom Swan สำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเรียกว่าทำมาเพื่อ Kazuha เลยครับ ที่จะมาบวกค่าชำนาญธาตุถึง 198 หน่วยเลยทีเดียว ถือว่าสูงมากนะ นอกจากนี้นะครับยังมาเพิ่ม damage กลางอากาศของเราไปอีก 10-20%และเมื่อเราทำการ combo ธาตุไปนะครับจะมีการเก็บสะสม buff ที่จะมาช่วยเพิ่มการโจมตีปกติชาร์จโจมตี แล้วก็พุ่งลงโจมตีให้แรงขึ้นไปอีกครับสำหรับดาบ 5 ดาวเนี่ยผมแนะนำเป็นดาบนี้อันเดียวจริงๆครับดาบอื่นๆที่พอใช้ได้ก็อาจจะเป็น Skyward ครับ ที่จะมาช่วย recharge Energy เนาะแต่ขอไม่ใส่มาในนี้นะ มาต่อกันที่ดาบ 4 ดาวกันดีกว่าครับสำหรับดาบ Iron Sting สำหรับดาบนี้เป็นดาบ craft นะครับ ที่ใครๆก็สามารถครอบครองได้เนาะหาไม่ยากแล้วก็เหมาะสมกับ Kazuha มากๆด้วยครับ ที่จะมาบวกค่าชำนาญธาตุถึง 165 หน่วยเห็นไหมครับ ไม่แพ้เจ้า 5 ดาวเลย และอีกหนึ่งดาบของสายชำนาญธาตุครับก็คือ The Only Flash ตัวนี้บวกค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ 55 นะ ไป craft อันที่ 2 ดีกว่าครับ มาดู artifact กันบ้างดีกว่าครับสำหรับสายชำนาญธาตุเนี่ย ผมแนะนำเป็นเซตนี้เซตเดียวเลยครับสำหรับ 4 v e n e l e r สำหรับเซตนี้นะครับ ผมแนะนำเพราะว่าการกระจายเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นมาถึง 60%นอกจากนี้จะมีการลดต้านทานธาตุนั้นๆ ไปถึง 40% 10 วินาทีด้วย combo โดยรวมแล้วก็จะแรงขึ้นมากๆเลยครับสำหรับเจ้าเซตนี้แนะนำอย่างเดียวเลยครับ ส่วน stat ของเจ้า artifact เนี่ยก็แนะนำเป็นชำนาญธาตุชำนาญธาตุชำนาญธาตุทั้งในนาฬิกาถ้วยแล้วก็หมวกเลยครับ ส่วน stat รองเนี่ยก็หาชำนาญธาตุเหมือนกันเลยครับสำหรับ Kazuha นะ รีบเล่นให้ตัวละครเลเวล 90 ครับ แล้วก็อัดชำนาญธาตุไปสูงๆ รับรองว่าทุกคนจะทำ damage ได้อย่างรุนแรงแน่นอนครับ ถัดมาครับมาดูอาวุธของ damage ธาตุลมกันบ้างดีกว่าครับ มาที่ชิ้นแรกเลยกับ Jade Cutter เจ้าดาบ Jade เนี่ยที่มาบวก crit rate ถึง 44.1%ถือว่าทำให้เราเนี่ยทำ crit rate แล้วก็ crit damage ได้อย่างสูงง่ายๆเลยนะครับ ถัดมาครับกับดาบ Skyward Blade สำหรับดาบนี้ทุกคนก็สามารถทำ ulti ได้อย่างถี่ขึ้นเนาะแล้วก็มาบวก crit rate อีกนิดหน่อยด้วยนะครับประมาณ 4-8%อันนี้ก็ไม่เลวเลยทีเดียวครับ และดาบสุดท้ายกับเจ้าดาบหินอันนี้ก็จะมาบวก Attack ถึง 49.6% ถ้าจะเล่นสาย damage แล้วก็เจ้าดาบนี้ถ้าเกิดว่ามีตัวละครเปิดเกราะอยู่ในทีม ดาบนี้แรงไม่แพ้ดาบอื่นเลยครับ มาดูกันที่ดาบ 4 ดาวกันบ้างครับ ก็ตามมาติดๆเลยกับดาบ Battle Pass นะครับ ดาบนี้ก็จะมาบวก crit rate 27.6%นอกจากนี้ก็ยังมาช่วยในเรื่องของการตีแล้วก็ดูดเลือดกลับมาได้ด้วยนะ และดาบอันดับที่ 5 ครับ Sacrificial Sword นะครับ ดาบนี้ก็จะคล้ายๆกับ Skyward เนาะที่จะมาทำ Energy Recharge ครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการ Reset Cooldown ของ skill ธาตุซึ่งตัวนี้จะทำให้เราดูด monster ได้ถี่ขึ้นครับ แล้วก็ดาบสุดท้ายกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยไม่มีดาบทั้ง 5 อันด้านหน้าเนาะแล้วก็สามารถ craft เจ้า Iron Sting เนี่ยมาใช้ได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ถึงจะเป็นสาย damage ก็ถือว่าเป็นดาบ craft ที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับ มาที่ Artifact กันบ้างครับสำหรับ Artifact เนี่ยผมแนะนำเป็น 2 เซตนี้นะครับ แบบแรกเลยก็คือใส่แบบ4 Wanderer เหมือนกัน อันนี้เพื่อลดต้านทานธาตุครับ ซึ่งพอเป็นตัวละครธาตุลมแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมองข้ามการลดต้านทานธาตุนะครับ 40% จะทำให้ damage โดยรวมของทีมมันสูงขึ้นจริงๆครับ หรือกรณีที่เราอาจจะไปเน้น damage ธาตุลม แล้วก็ skill ulti ก็ได้ ก็จะใส่เป็น2 Wanderer แล้วก็2 Noblesse นะครับสำหรับ stat ของ Artifact จะแนะนำเป็นพลังโจมตี โบนัสความเสียหายธาตุลม แล้วก็อัตราคริหรือความแรงครินะครับ stat รองเราก็พยายามทำอัตราคริให้อยู่ประมาณสัก 60%ที่เหลือก็จะมาลง crit damage โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีตามลำดับครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปข้อมูลของ Kazuha ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ มีใครโดน Kazuha ตกกันบ้างไหมนะ ตัวละครนี้สำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าน่าเล่นมากๆเลยครับ ปั้นแน่นอน เล่นแน่นอน เปิดกาชาแน่นอนครับ แต่ว่าก็จะเปิดไม่ถึงหมู่ดาวที่ 6 หรอกนะ ใครเล่นหมู่ดาวที่ 6 เนี่ยก็อย่าลืมเอามาอวดกันนะครับ อยากเห็นเหมือนกันครับอ่ะขออนุญาตโฆษณาช่องตัวเองนิดนึงครับ ตอนนี้ช่องสึสึ Channel มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้เนาะแล้วก็อยากให้ผมเนี่ยทำคลิปออกมาบ่อยๆ ก็สามารถสนับสนุนผมได้โดยการสมัครสมาชิกนะครับ เงินทั้งหมดเนี่ยจะเอามาเติมเจ้ากาชาเกมนี้แหละครับ แล้วก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ 1744 Subscriber จากทาง YouTube ครับ ว้าว 10,000 แล้วได้พูดเลขคำว่า 10,000 แล้วดีใจมากๆเลยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กัน ผมกับ Kazuha ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.